จัดไป
มาดูงานในกระสอบกันลูกค้า
ขายเอาชายรวมแบรนด์ Europ Pant
อยู่
รอบที่แล้วนะคะที่
เบอร์หนึ่ง
รอบที่แล้วหมด ก็มาเยอะอยู่นะก็หมดเร็วอยู่นะพี่นะ ตัวนี้กระสอบ60 PCS นะคะลูกค้าตัวนี้
เอาไว้หมดไว
จัดไป60 PCS ค่ะ ใครอยากรับกระสอบนี้แจ้งได้เลย ใครอยากรับกระสอบนี้แจ้งได้เลย
ลีคูเปอร์
โอ้โห
60 PCS
ดีเซล
นี่ดีเซล
จริงปะเนี่ย
G Star
โอ้โห
โอ้เพียบเลยลูกค้า
โอ้ยนี่อะไรอ่ะ
ฝากไว้นู่นนะ
อุ้ยไบเกอร์โอ้สวยว่ะ
G Star ด้วย
อุ้ยลีคูเปอร์หรือ
นี่
ไม่ Jack and Jones ปะ Jack and Jones อุ้ยดีเซลนี่ก็ดีเซลนะ
ลีคูเปอร์
นี่ก็ดีเซลเนี่ย
เซลเพียบเลย
นี่ดีเซลนี่ดีเซลเนี่ย
โอ้ดีเซล
พวกอันนี้ยี่ห้ออะไรอ่ะ ผ้าสวยมากเลยอ่ะ
นี่ดีเซลสวยดีเซล
บอสบอสบอส
โอ้เนี่ยผ้าสวยมากเลยอ่ะ
บอสบอสบอส
ลีคูเปอร์ตัวนี้ก็สวยโอ้โหดูดิ ก็สวยเลยอ่ะ
เข้มปีอ่ะ
ใครอยากได้กระสอบนี้ลูกค้าแจ้งนะคะ Jack and Jones
ดีเซลเนี่ยตัวนี้ เบาแบบนี้
H&M
นี่ก็ H&M แน่เลย นี่ H&M H&M ทรงสวยนะขากระบอกเล็กนะคะ
H&M
รับยูโร รายการนี้นะคะเดี๋ยวให้พี่แคปหน้าจอแป๊บหนึ่งพี่ดำเอาป้ายมา
มาลูกค้า
ลูกค้าแคปหน้าจอ
สวยมากลูกค้า
ส่งฟรีค่ะพี่หารวมส่งฟรีโอ้ย
โอ้โหส่งฟรีด้วยลูกค้า
ลีคูเปอร์ลีคูเปอร์
รีวายด้วย
ลีเดอร์ ลูกค้าแคปได้เลยเด้อ
พี่วินเทจแคปได้เลยค่ะแคปแล้วกด1ได้เลยค่ะ
รีวาย ไม่ค่อยเห็นเลย
1 2 3 400ครบเลยลูกค้า
รีวายรุ่นนี้มันเป็นไอ้นี่ไง Minecraft อ่ะรีวาย Minecraft อ่ะไม่ค่อยเจอรุ่นเนี้ย Minecraft ดีเซลว่ะ
ผู้แบนเยอะลูกค้าแบนเยอะ
โอ้โหแบรนด์เยอะมากเลยอ่ะ กระสอบใหม่ใครอยากได้แจ้งได้เลยนะคะลูกค้านะกระสอบใหม่ใครอยากได้ลูกค้าแจ้งได้เลยนะคะ แจ้งได้เลย คือเป็นงานรวมแบรนด์เบอร์หนึ่งจริงๆอ่ะใช่รวมแบรนด์เบอร์หนึ่งจริงๆอ่ะ
รีวายแล้วเมื่อกี้
ใช่ไหม
มีวัยรุ่นใหม่นะ
รีวายไลฟ์เป็นงานรุ่นใหม่ใช่เนี่ย รุ่นใหม่เดี๋ยวนี้เขาทำตอบโจทย์วัยรุ่นมากนะคือแบบมันจะเป็นทรงโอ้อามานี่
มันนี่
<laughs> ขากระบอกเล็กอะไรอย่างเงี้ยอามานี่ค่ะพี่คะ โอ้โห Guess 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 เก ว้า Guess งานพรีเมียมด้วยตัวนี้ลูกค้า Guess พรีเมียมด้วย Guess พรีเมียม
จีสตาร์
นาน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 เอาดิเอาดินี่เราจะลื้อทำไมเราไม่ยก เราจะลื้อทำไมเนี่ยเอาดีเซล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 
เข้มมากเลย
จีสตาร์โร
โอ้ ตัวนี้ G Star ค่ะลูกค้า G Star Ro ค่ะ
บอกเล็ก
อ๋อไม่ผิดหวังอีกแล้วนะคะ Europ Pant นะคะป้าย Human นะ จีซาโรค่ะ ผ้ามันจะเป็นเขาเรียกผ้าอะไรผ้าแว็กใช่ไหม เนี่ยผ้าประมาณนี้พี่มันเป็นผ้าแว็กนะ ลูกค้าท่านใดที่ต้องการให้รีดนะคะ ค่าบริการในการรีดรายการนี้เราลดให้ลูกค้าเหลือเท่าไหร่ปะ200ป่ะโอเค
200
โปโร โอ้โปโลนะลูกค้า
ต่อด้วยจีสตาร์โร
โอ้โห ตัวนี้เป็นงานกระดุมค่ะ งานกระดุมป้ายใหญ่นะคะ งานกระดุมป้ายใหญ่นะคะ
บอสบอส
จีซาโรนะ
บอสบอสบอส
ขากระบอกเล็กค่ะ ขากระบอกเล็ก
วอต
บอส ขากระบอกเล็กเนาะทรงมันสวยอ่ะแล้วไซส์มันก็สวยด้วยนะ
เข้มมาก
เปิดทุกรอบก็ขายดีนะ Human เนี่ย
นี่แล้วมาต่อด้วย H&M
ขายดีมากเลย H&M งานกระดุมค่ะลูกค้าขางานกระดุม H&M ค่ะ
ปลายหนังด้วย
ใครอยากได้งานรวมแบรนด์นะคะ จัดได้เลยค่ะ H&M งานรวมแบรนด์ค่ะ นี่ Next Station
โคตรสวยเลย
คือมันได้ทรงแบบเหมือน แนวปัจจุบันเนี้ยคือเขาเรียกว่าไงวะแนววัยรุ่นอ่ะแนววัยรุ่นอ่ะ
แจ็คแอนโจ
แนวขากระบอกเล็กเนาะพี่
ใช่กระบอกเล็กอ่ะ
แล้วก็ได้ไซส์เนาะแล้วก็เป็นผ้าแบบ
ไซส์ดีด้วย
สไตล์คล้ายผ้ายืดซึ่งแบบทรงแบบนี้เราใส่ทำงานก็ได้ใส่ลำลองใส่ทั่วไปได้หมดอ่ะงานประมาณเนี้ย
เนื้อผ้าดีนะใส่สบายนะ
ผ้ามันสวยอ่ะ
แล้วต่อด้วยดีเซล
ดีเซลตัวนี้สวยเนาะ
เข้มมากลูกค้า เข้มปีดีเซล
ลีคูเปอร์พี่นำโอ้โห
H&M
H&M ค่ะโอ้ย
สวยมาก
ในช็อปเลยได้แค่มองอ่ะลูกค้า
จริง 3,000 กว่า เฮ้ยขากระบอกเล็กนะคะโทนสีดำก็ตอนนี้ลูกค้าถามเยอะ
แล้วต่อด้วยลีคูเปอร์
ลีคูเปอร์ค่ะ สัญชาติอังกฤษค่ะ เราจะเจอค่อนข้างน้อยเนาะลีคูเปอร์เพราะว่า ราคามันค่อนข้างสูงมั้ง เนาะเป็นสไตล์แฟชั่นแบบแนวผู้ดีอังกฤษอะไรอย่างงี้นะคะ
โปโล
โปโลค่ะ Ralph and Lauren ค่ะยี่ห้อดีสุดๆค่ะ
นี่ ดีเซลไอรุ่นซาฟาโด
นี่ดีเซลค่ะซัฟฟันโดค่ะ
มีงานแฟชั่นนะลูกค้าตัวหลายตังค์เหมือนกันนะ
เป็นแฟชั่นนะคะลายหินขัดค่ะพี่ตัวนี้นะคะมาแบบนี้เลยค่ะมาแบบนี้เลย
อิตาลีด้วยลูกค้าเนี่ย เดี๋ยว
โอ้ยจีสตาร์ป้ายใหญ่โอ้ จีสตาร์โอ้นี่นี่ H&M H&M H&M
สแตมอะไรอยู่ครบเลยนะลูกค้านี่อิตาลีนี่
อุ้ยอามานี่ตัวนี้พี่ปูขอหน่อยอามานี่หน่อยอามานี่หน่อยเอามานี่
นี่ลูกค้าตัวนี้มานี่
อามานี่นี่
ก็แพงนะ
มือหนึ่งหลักหมื่นนะ พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าราคามันโหดตรงไหนวะ ป้ายมันแน่เลย เนาะ
แล้วก็ต่อด้วย H&M
นี่นะคะ พวกแบรนด์ rare item อะไรต่างๆแบรนด์ที่แบบว่าหายากนะคะเป็นแบรนด์แบบ
นี่ H&M
high อะไร H&M กระบอกเล็กค่ะลูกค้าค่ะ
สีนี้ในช็อปยังมีเลยนะลูกค้าเนี่ย
มีค่ะมีนะคะเป็น
โอ้
สี blue อ๋อ สวยมากเลยพี่ทรงเดียวกันเหมือนกันทุกอย่างต่างกันคนละสีนะคะไซส์ตัวนี้30อ่ะพี่ดำตัวนั้นเท่าไหร่
นี้ 30เหมือนกัน
เหมือนกันเลยพี่เหมือนกันเหมือนกัน เพราะว่าในช็อปเวลาเขาแขวนเนี่ยมันจะมีสีเข้มมีสี blue แล้วก็มีสีดำ เมื่อกี้เรามีสีดำแล้วตัวหนึ่งอะ
ใช่มีสีดำเลย
ครบแล้วพี่เซตนี้ จัดไปเลย
ตัวนี้ลีนะลูกค้าลี
ลี่ค่ะน่าใช่สวย
นี่ก็ดีเซลอ่ะพี่ดำ
ใช้ดีมาก
ดีเซลก็เยอะ
เยอะมากเลยอ่ะนี่ Pull and Bear นะทรงส่วนใหญ่ก็คือขายกระบอกเล็กทั้งหมดเลยนะ
ดีเซล
กระบอกเล็ก พอแอนแบนลูกค้าต้องการกระสอบใหม่ลูกค้าแจ้งได้เด้อกระสอบใหม่
กระสอบใหม่ใครอยากได้ลูกค้าแจ้งมาได้เลยนะคะใครอยากรับกระสอบใหม่แคปหน้าจอแล้วทักแชทแจ้งแอดมินมาได้เลยนะคะ
G-Star G-Star ก่อนดีกว่านี่ไง G-Star โบ แคป
สวยมากเลยอ่ะ สวย
นี่ G-Star เลยนะขาบิด มานี เอามานี่นี่ไงโลโก้มันเนี่ยเอามานี่ ใช่ โลโก้กลางปีกอยู่กำลังจะบินอยู่แล้ว
สีเข้มมาก
ต่อด้วย G-Star
สวยมากเลยอ่ะ
ขาโค้งขาบิดแต่พอใส่แล้วมันก็ต้องดิ่งนะครับงง
อยากจะให้รีดเพิ่มพี่แจ้งได้นะ ค่าบริการในการรีดกระสอบละ200 บาทค่ะรายการนี้นะคะเราจัดโปรค่ารีดลดเหลือ200ค่ะลูกค้า ใครอยากให้รีดแจ้งได้เลย
นี่นะต่อด้วย H&M อีกสีหนึ่งนะครับ H&M นี่ได้ครบทุกสีแล้ว
ทุกสีแล้วอ่ะทรงเนี้ยจริงๆได้หมดแล้ว
แขวนไล่สีสียีนสีบลูสีเทาสีดำ
ไซส์ดีด้วยนะเนี่ย
บอสบอส
ไซส์ดีมาก
บอสบอส
ตัวนี้ก็บอกเล็กนะลูกค้าสีเข้มมากตัวนี้
อันนี้อ่ะว่าอะไร นี่ก็ H&M นะ H&M Denim
บอส
นี่ไงใช่ H&M
สีอย่างเข้มอ่ะทรงสวยอีกต่างหาก
บอส
บอสต่อด้วยบอสอีกบอสสีดำอีกลูกค้า
บอส
ลูกค้าต้องการกระสอบใหม่ลูกค้าทักหาแอดมินแจ้งได้เลยเด้อต้องการกระสอบ Europ Pant
แล้วแจ็ค
ป้าย Human
เขาบอกเลย
ต่อด้วยเกรดนี่ เกรดในห้างก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเด้อลูกค้า แต่ละยี่ห้อดังๆทั้งนั้น
แจ็คแอนด์เกิร์ล
G-Star อีกหนึ่งตัวนี่ไป
โอ้ได้จีสไตล์เยอะอยู่นะ
หน้าตรงทำแบบหูสลับ
ทำสไตล์ขาเดิมๆยังสวยเลยอ่ะ
นี่เดี๋ยวต่อด้วยเกรด
ลีวาย
ตัวนี้เกรดได้ลูกค้าขากระบอกเล็กนี่ จะเก็บขึ้นแล้ว
ทรงสวยอ่ะ ยี่ห้อดังๆทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวลูกค้าดูเอา เหมือนไอ้ทำแบบไบเกอร์สนามเข้าด้วย
ผ้ามันลาย
รอบนี้มันมีเข้ามาไม่เยอะนะคะ Europ Pant รอบนี้
ก็ตัวนี้เกรดอีกหนึ่งตัวนะลูกค้า
ป้าย Human รอบนี้มัน
เกรด
มีแค่20 28 กระสอบค่ะมีไม่เยอะค่ะพี่คะ
ตัวนี้สวย
บอส
สีสวยนะ
ต่อด้วยบอส
บอสอีกหนึ่งตัวบอส
นี่
จำนวน 60 PCS นะคะลูกค้ารายการนี้60
แฟชั่นนะลูกค้า
PCS ก็คือประมาณ60ตัวค่ะ
นี่ H&M อีกหนึ่งตัวลูกค้า
เออได้หลายตัวเนาะ
ได้โอ้หลายตัวแล้วได้สีแบบมันต่างกันนะไล่เลี่ยกัน
ใช่
ลูกค้าเอาไปแบบแขวนแบบไล่เรียงกันเลยนะ
ไล่สี
รีวาย
เนี่ย H&M อีกหนึ่งตัว
รีวายรุ่นใหม่เนี่ยเขาทำเนี่ย สไตล์วัยรุ่นเลยอ่ะ
สวยมากเลยรีวาย
มีสองตัวเนี่ย
มีสองตัว
มีสองตัวคู่กัน
อ่ะ
เนี่ย
บอส
แล้วต่อด้วย H&M อีกหนึ่งตัวลูกค้าทรงสวยมาก H&M นี่ อันนี้เป้าซิปนะ
งาน
ทรงสวยนะนี่เดี๋ยวให้ลูกค้าดู
แค่นี้เลยเดียวเดี๋ยวเนี่ยทรงเนี่ย
นี่ H&M อีกหนึ่งสีลูกค้าได้ครบทุกสีเลยเนี่ย
โอ้จริงเป็นเหมือนมาเป็นแพ็คเป็นเซตมาเลยอ่ะ
ลี
Lee Cooper ค่ะ
กระบอกทรงสวยๆลูกค้า
แค่สวยเนี่ยผ้าเนี่ย
นี่ตัวนี้ H&M นะลูกค้า เป็นกระบอกเล็กกันลูกค้าใส่แล้วสวยมากเลยเนี่ย
ผ้าโคตรดีเลย
ใช่ ใส่แล้ว ยังสวยลูกค้าได้ หลายสีนะเนี่ยครบทุกสีเลยเนี่ย
ลีคูเปอร์
Lee Cooper
เข้มมาก
นี่ต่อด้วยดีเซล ตัวนี้ดีเซลนะลูกค้าดีเซลนะนี่ดีเซล อ๋อ
แล้วก็ดีเซล
โอ้โหแล้วก็ต่อด้วยดีเซลนี่เป็นไง
ต่อด้วยดีเซลค่ะ
เว็บ ผ้าสวยนะดีเซลดูดิ ดีเซลก็ได้หลายตัวเหมือนกันเนอะ แล้วก็ต่อด้วย ดีเซล
โอ้ได้เยอะมากเลย
ดีเซลอีกหนึ่งตัวค่ะ
เยอะมากเลย
ตัวนี้เหมือนจีสตาร์เลยแต่ไม่ใช่แจ็คเอนโจ
นี่นะคะ ดีเซลก็ต่อด้วยดีเซลแล้วก็ดีเซลนะคะ
จีสตาร์
เหมือนกับทีสตาร์
ตัวนี้แจ็คเอนโจลูกค้านี่ สวยนะก็ทำแบบลูกเล่นด้านหน้าเนี่ย ให้ลูกค้าดูด้านหน้าก็ได้ ลูกเล่นก็ทำมาสวยมาก
อ่ะกระสอบสุดท้ายนะคะเราจะเปิด 5014 นะคะ 5014 อันนี้คือเราต้องแจ้งลูกค้ากันก่อนนะคะว่าขอคนที่เข้าใจและรับสภาพของเกรด C ได้เนาะกระสอบสุดท้ายนะคะซึ่งรายการนี้เนี่ยเราไม่เคยเปิดรีวิวเลย
ดีเซลตัวท้ายลูกค้านี่
และลูกค้าเนี่ยสอบถามไว้เยอะมากนะคะอ่ะพี่ฟิล์มยกยูโรให้ลูกค้าก่อนเดี๋ยว 501C เนี่ยเราต้องคุยและทำความเข้าใจกับลูกค้าก่อน
ลองคุยรายละเอียดก่อนลูก เดี๋ยวพอเปิดมาเสร็จเดี๋ยวลูกค้าบอกทำไมเป็นแบบนี้แบบนั้นอีก